หนึ่งในไฮไลท์ของ Gayo Daejeon ปีนี้
อ่า
ก็คือการปรากฏตัวของน้องๆ BABYMONSTER
อ่าฮะ
เพราะว่าปกติน้องๆ ไม่ค่อยได้ไปปรากฏตัวที่ไหน
อ่าเท่าไหร่เนาะ
สักเท่าไหร่ เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะมี world tour ไงเออ
เออ
นั่นแหละ
อ๋อ
ก็มาปรากฏตัวที่นี่หน่อยนะ แล้วก็วันนี้เราจะได้ดู
ดู
fancam ของน้องชิกิต้าด้วย
อ่า
ว้าว
เพราะอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วว่าเป็น fancam ที่มียอดการรับชมสูงที่สุดในงานนี้
เออ
อ่า
ไม่ใช่แค่ในวง BABYMONSTER นะ คือในงานนี้เลย
เออในบรรดา fancam ของอื่นๆก็คือที่หนึ่ง
ใช่
เวทีก็คือเวอร์มาก
มามามา
อ่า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 ว้าว
เวอร์ปะโอ้
วิใครมา ว้าว
เสียงอายอนไง ว้าย ชิกิต้าคนแรก
กีตาร์ค่ะ
เลิศ
สวย
เออเออ
ว้าว
โอ้แบ่งแบ่งกันแบ่งกัน วู้
ว้าวนะ
ว้า
ว้าว
ว ลูกอะ
นี่
No about me
ว้าว
วู้ อุ้ยดนตรีดี ว้าว
ว้าว
ไป
ว้าว
โอ้ mix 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 ใหม่โอ้ใหญ่มาก โว้ โอ้แน่นมากเลยอะ เอสา โอ
โอ้
้ วู้ อุ้ยขนลุกไม่หยุด มาแล้ว ขนลุก ว้าว โอ้ วาย จี ทำเพลงดีมาก mix
ว้าว
โอ้โอ้ attitude attitude อ้าว เลิศ
ว้าว
โอ้ผมผม อุ้ยอุ้ยท่อนสำคัญมาแล้ว อุ้ยมั่นใจมาก โอ้
ว้าว
อุ้ยชีแบบ ชีมันมาก แกแกแก เบบี้กัเบบี้กัเบบี้กั ว้าว
โอ้
เป็นการ mix ที่ไม่บ้งเลยอ่ะอัน mix อันเนี้ยเป็น
เออ
mix ที่โคตรชอบอ่ะเพลงที่มันดีอยู่แล้วอ่ะเวลา mix มาแล้วมันจะชอบแบบแปลกๆเนาะ
เออ
แต่อันนี้คือ mix มันแน่นมากโดยเฉพาะ hook แรกอ่ะที่ไฟขึ้นอ่ะ
อ่า เออเออเออ
Baby Passion มันปุ้ม
มันดูใหญ่อ่ะ
ปุ้ม ปุ้ม แล้วมันมาแบบเดฟ เดฟ
เอ
เดฟมันค่อยๆอ่ะ
เนาะ
น้อยแต่มาก
เออคือมันมัน
เออ
back to มัน back to basic แหละรู้ว่ามันไม่ไม่ได้ใหม่แบบ
เออ
นวัตกรรมขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่พอมันมันมาแบบนี้แล้วมันล็อกอ่ะมันแบบ rock star มันมีความล็อกอยู่ในนั้นน่ะ
อืมอืม
hook แรกอ่ะ
ร้องไห้เลย
แล้วแบบยืนเป็นแผงแล้วมันทรงพลังอ่ะ ปกติมันก็จะแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นโซนเป็นอะไรไปแต่เนี้ยแบบเป็นแผงให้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 เห็นถึงแบบไอเนี้ยแล้วตอนที่กระดึบกระดึบกระดึบมาข้างหน้า
อืม เออเออ เออเปลี่ยนโซนกับแดนเซอร์
เออ
น้องมันมากอ่ะคือน้องโคตรมันอ่ะหน้าแต่ละคนดูรู้เลยว่าแบบ หนูมาโชว์ค่ะพี่หนูมีของเยอะมากอะไรเงี้ยตกคนเยอะนะวันนั้นน่ะ
มึงพอที่พอดูจบปุ๊บแล้ว พอบอกว่าน้องจะมีคอนเสิร์ตที่ไทยอ่ะคือกำลังสัญญากับตัวเองเลยว่าอยากไปดูแบบให้เห็นด้วยตาเนื้อเลยตอนเนี้ย
เป็นแผงตัวเอง
คือทีมงานเขาดีมากเว้ยทีมเพลงทีม
เออ
sound ทีมดนตรีทีม production เขาดีมากคอนเสิร์ตเกาหลีอ่ะมันดีมามันดีแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสก็ไปดูเถอะ
อืม
คอนเสิร์ตของ BABYMONSTER หรือคอนเสิร์ตของเกาหลีวงอื่นๆอ่ะดีดีทั้งนั้นเลย เนี่ยนางขึ้นมาละมา โว้ เลิศ ปับปับ
ว้าวว้าว
เออเออเออดูหน้าดูหน้าดูหน้า
เออ
ชี ชีเปลี่ยน stage เปลี่ยน stage นี่ดูเสียงอายอนดิ
ดาดาดา
เออน้องก็ไม่ลืมที่จะทักทายแฟนๆนะ
เอ้ย
ดูโตมากเลยเนาะ
ว้าว
ยืน
รอด
ยืนกอดอกรอร้อง
ไม่แบบพยักหน้าพร้อมนะ
มาโอ้โอ้ยพอขึ้นเวทีแล้วเปลี่ยนเลย feel
เออใช่
ไม่ใช่ยายหนูแล้ว
วู้
ไป เนี่ยท่อนเนี้ย โห
เก่งมากเลยอ่ะ
ขอบคุณรองเท้ามากเลยอ่ะมันดูทะมัดทะแมงอ่ะของรองเท้าอ่ะ เอ้ยน้องบายบายคนดูตลอดเลยอ่ะ โอ้ มาโอ้โห
ว้าวเล่นกล้อง
อันนี้กินกินกล้องไปเลย แล้วมาแล้วยายแพร อุ้ย โว้
โอ้โอ้โอ้ ไป
ไป
หน้าคือมันมาก เออเออ
หน้าคือหลายอารมณ์มาก
เออ เออเออเอออู้
โอ้โห
อู้อู้
เย้ เย้
ค่อยๆลงค่อยๆลง
เออเออไป
ว้าว เหลือออกนะ
เลยออกสามชั้นเหมือนกันแหละ
โอ้โห
โอ้มันมากมันมาก ยายหนู
เอ้ยโอ้
จบอยู่จบอยู่จบอยู่ จบอยู่
เออเออ
เออ ได้อีกสามสี่เพลงเลยค่ะพี่มาค่ะมาอีกค่ะ
โอ้ตื้นตันล่ะ
เก่งอ่ะมึง
น่าจะไหลนะเออแบบ
เธอเป็นลูกสาวทศกัณฐ์หรือเปล่า
นี่เป็นเด็กที่
เด็ก
train น้อยที่สุดแล้วนะ
เออเพราะว่าไปแบบ
ในในประวัติศาสตร์ วาย จี อ่ะ
เออ
อยู่ดีๆก็รู้สึกภาคภูมิใจ
คือ
ใช่เนี่ยคือ
คือเด็กมันเกิดมามีพรสวรรค์เลยอ่ะ
คือรู้สึกแล้วแบบน้ำตาไหลเลยอ่ะแบบ รู้สึกว่า เราเห็นตั้งแต่แรกๆที่น้องได้ไปรู้ข่าวว่าเออน้องไปทีหลังด้วยอะไรเงี้ยมันเห็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดของซีต้ามากอ่ะ
เออ
เด็กมันมีของอ่ะ
เออมีของ
เอ
แล้ว
จริง
อ
เราเราค่ายก็ต้องดำค่ายก็ต้องรู้ด้วยว่าทำแบบไหนแล้วเด็กมันชายอะไรเงี้ยเพลงแบบไหนแล้วเด็กจะมาอะไรเงี้ยเออแต่เด็กแก๊งนี้คือเอาเพลงอะไรให้ก็ดี
เออ จริง
ช้าก็ได้เร็วก็ได้แรปก็ได้
เออเนาะ
เนาะเด็กเด็กเก่งอ่ะ
วัตถุดิบมันพร้อมแล้วอ่ะ
อื
ใช่
ม
อืมอันนั้นก็คือทั้งหมดของคลิป
Baby Monster
performance ของ BABYMONSTER นะในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านพ้นไปแล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวเรามาโฟกัสกันต่อในปี สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้นะเริ่มเดือนมกราเองเดี๋ยวดูกันต่อว่าตลอดทั้งปีนี้ BABYMONSTER จะมีผลงานอะไรออกมาให้ได้
เออ
รับชมกันอีกนะคือ
ณวันนี้มีอะไรออกมายัง
อัลบั้มใหม่ยังไม่มาเพราะว่าจะจะต้องไปคอนเสิร์ตไง
อ่
อ่า
World Tour ซึ่ง World Tour ก็น่าจะไป
า
น้องน่าจะต้องทำบั้มใหม่บวกกับ world tour ไปด้วย
อ่า
เออ
เนาะช่วงที่แบบว่าช่วงที่พักระหว่างประเทศอะ
อ่า
แต่มันหนักหนานะเนี่ยเกาหลีเสร็จเราต้องไปอเมริกาบินไกลอะ
โอ้
เออ เราก็ต้องบินกลับมาที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อ่า
เออนั่นแหละหนักหนาอยู่เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็แฟนๆก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาด้วยนะคะเหมือนเดิมค่ะเป็นกำลังใจให้กับ NUNGNARONG แล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์แชร์ subscribe
กด กด แล้วสำคัญที่สุดอย่าลืมกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ